นี่แหละเซเว่นเนี่ยแหละถึงแล้วขอบคุณครับ ไปเลย ขอโทษครับ ไปเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ถึงแล้วนะครับเดินทางพอดีเขามาจอดหน้าโรงแรมที่ผมจะพักพอดีนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่สงขลานะมาพักโรงแรม Glow Rattana นะครับโฮเทลนะตอนนี้เวลา 4:12 น.นะครับเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินเลย
39ห้องพักเป็นห้องห้ามสูบบุหรี่นะคะติดต่อ front กด0อันนี้เป็นสลิปแล้วเงินประกันคืนนะคะ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลถ้าหายพี่แจ้งชื่อ
ครับครับ โอเคเช็คอินเรียบร้อยนะครับ มีน้ำให้กินเหรอกินก่อนนะ
อืม
ชาอูหลง
ล้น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 
ตีกินก่อนเอาไปเลย
มา อ่ะถือให้ตั้ม
วาง
มันล้นตั้มไปที่เบาเบาๆ
มีมุมเด็กน้อยด้วยนะครับแต่เราขึ้นลิฟต์ไปชั้น3นะครับ ตรงนี้มีลานจอดรถนะก็มีหลายคันเหมือนกันนะครับจอดได้เยอะเหมือนกันนะลึกนะครับ ชั้น3มีทั้งหมด6ชั้นนะครับ
เถียงกันเนี่ย ไป
ชั้น 3ครับขอโทษนะครับ3339
ถึงแล้วถึง
3339ทำไม ไปทางซ้ายอ่ะ
33อะไรนะ
39
333ไปทางนี้ เนี่ยเขาบอกว่าซ้าย ทางท้ายสุดห้องปลอดบุหรี่เหรอ
มันเป็น38
ห้องไหนคะ
3339ครับ
ถ้าลงท้ายด้วย9ด้านนู้นเลยค่ะ
เร็วเร็วฝั่งนู้น
อันนี้เป็นฝั่งตองค่ะ
อ๋อ โอ้โห นี่ตั้ม
โอเค โอเคห้องเตียงเดี่ยวนะ
กดการ์ด
ขออนุญาตรีวิวห้องน้ำก่อนนะครับพอดีเข้ามานะเราตกใจว่าห้องน้ำใหญ่มาก เข้ามาตรงนี้อ๋อตรงนี้มันจะเป็นแบบ ขอเป็นกระจกนะแล้วก็มีอาบน้ำนะครับก็เบสิกนะจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยเรียบร้อยมีทั้งฝักบัวแล้วก็ shower นะครับ ตรงนี้ก็มีชักโครกนะครับแล้วก็มี อ่างแปรงฟันล้างมือนะครับมีกระจกนะ ถือว่าใหญ่เหมือนกันนะห้องน้ำใหญ่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อที่ตรงเตียงนอนนะครับ ของผมเอาเป็นห้อง เตียงเดียวนะครับ โอ้เตียงใหญ่เหมือนกันน่าจะ6 ฟุตนะ ใหญ่เลยอ่ะกลิ้งได้ <laughs> ไม่ใช่5 ฟุตนะ ก็มีโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีปลั๊กนะครับตรงนี้มี2ปลั๊ก ฝั่งนู้นมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนเพราะปลั๊กไฟเรื่องใหญ่ ตรงนี้จะน่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับผมหัวเตียงก็จะเป็นแบบนี้ หมอนสะใจมากเลยคนละ2ใบนะครับผมไม่ต้องเป่าหมอนแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีทีวีนะครับ แล้วก็จะมีเหมือน เนี่ยเก้าอี้ให้วางของนะ วางกระเป๋าได้นะครับ ตรงนี้มีปลั๊กอันนึงนะ ตรงนี้มีทีวีจอใหญ่นะครับ สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งผมชอบมีโต๊ะคล้ายๆโต๊ะทำงานนะแล้วก็จะมีปลั๊กไฟเนี่ย อันนี้คือชอบมาก นะเก้าอี้ก็น่ารักดีครับสีแดงนะครับ บริเวณห้องก็เป็นประมาณนี้นะครับ ตู้เย็นนะ
เปิดเขาเสียบปลั๊กอยู่
โอ้ เย็นเย็นเย็นอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราซื้อน้ำมาเติมนะครับตู้เย็นน่ารักดี เป็นแบบกระจกนะ ตรงนี้นะ ก็มีผ้าขนหนูแล้วก็มีชุดอาบน้ำให้อันนี้1ชุดนะ ใช้ด้วยกันมีแชมพูกับสบู่แล้วก็มี shower cap นะครับเขาจัดให้เป็นชุดแบบนี้นะ ผ้าขนหนูมีเนี่ยผืนเล็กผืนใหญ่นะครับ คนละชุดแบบนี้นะครับ คนละ2ผืนนะ เข้าใจผิดนึกว่ามีระเบียงไม่ใช่นะฮะเป็นแค่กระจก ตรงนี้จะไม่มีวิวอะไรนะฮะจะเป็นวิวที่จอดรถแล้วกัน ที่จอดรถจะเป็นแนวลึกเข้ามา อย่างนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พาไปดูข้างล่างแล้วกัน ไปแต่เราลงไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เวลา 5:06 นะครับ ชั้นหนึ่งแล้ว แล้วก็มี coffee shop ด้วยนี่ เดี๋ยวเรียกรถอ่ะ ถ้าฝนตกพอดีลงมาแล้วฝนลงเม็ดนะครับ เดี๋ยวหาอะไรกิ
เอาหมวกมา
นข้าวไปเลยแล้วกันเนาะ นี่ตรงเนี้ยจะเป็นอะไรสถานีรถไฟเมื่อก่อนนะ
โอ้ฟ้าร้องใหญ่เลย
ลองเดินดูก่อนก็ได้ จะมีร้านโรตีแต่ไม่รู้เปิดกี่โมงแน่ มาอยู่ในซอยเนี่ยมีร้านสเต็กด้วย โรงแรมที่ผมพักนี่นะครับ เหลืองๆเนี่ยนะมีคนแอบมองเราด้วย